สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับสำหรับในส่วนของเดือนนี้เนี่ยนะครับก็ยังเหลืออีกสองรายการที่จะมีการโอนเงินเข้าให้นะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับท่านไหนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็ใกล้แล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการประกาศผลนะด่านที่สองนั่นคือคุณสมบัตินะก็รอไปตามที่นะครับเราเคยนะแบ่งปันในคลิปไว้นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูครับต้นต้นเดือนของมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับจะมีการประกาศวันไหนนะครับรอบของวันศุกร์หรือไม่นะครับอันนี้เดี๋ยวมาเช็คกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอีกสองรายการประจำเดือนธันวาคมนะผู้ที่ยังใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็จะมีนะครับวันที่สิบแปดธันวาคมนะอันนี้สองรายการนะครับที่จะมีการโอนเงินคืนให้ถ้าตรงตามเงื่อนไขนะครับสำหรับในการแรกก็คือเงินคืนค่าไฟฟ้านะครับอันนี้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะนะครับส่วนรายการที่สองนะครับก็คือเงินคืนค่าน้ำประปานะอันนี้ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรนะแล้วก็ใช้น้ำประปาเนี่ยไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับส่วนที่เกินจากหนึ่งร้อยบาทก็ผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้ชำระเองนะครับในรายการวันที่สิบแปดธันวาคมนี้นะครับท่านสามารถที่จะกดเป็นเงินสดนะครับออกมาได้หรือว่าสะสมนะครับไปในเดือนมกราคมก็ยังได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนะครับรายการวันที่สิบแปดยังมีการโอนต่อเนื่องปกตินะครับสำหรับในเรื่องของเงินคืนค่าไฟฟ้าแล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปานะครับยังไงก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะสำหรับผู้ที่ตรงตามเงื่อนไขในการใช้นะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับผมก็น่าจะปิดท้ายของเดือนธันวาคมนะครับในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการจ่ายให้กับผู้ที่มีความพิการนะก็คือมีบัตรผู้พิการนั่นเองแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนด้วยนะครับเพิ่มเติมจากเดิมที่มีการจ่ายนะครับในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนะสำหรับผู้พิการนะครับที่ตรงตามเงื่อนไขนั้นวันที่ยี่สิบสองธันวาคมก็มีการจ่ายเบี้ยเพิ่มความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนนะครับเข้าให้กับทางด้านของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมอ่ะเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นรายการนะครับปิดท้ายในเดือนธันวาคมนะรายการนี้นะครับในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมเนี่ยก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้แล้วก็โอนไปใช้ในเดือนถัดไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือสะสมไปได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกสองวันนะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้ที่ใช้ในปัจจุบันอยู่นะครับก็ยังได้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมเอาละนะครับวันนี้มาอัปเดตสั้นๆกันประมาณนี้ให้กับท่านได้รับทราบนะครับในเรื่องของสิทธิสวัสดิการที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับของขวัญปีใหม่นะครับอันนี้ก็ยังเงียบนะนะไม่มีข้อมูลความคืบหน้า หรือว่านะครับมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเลยนะเดี๋ยวยังไงติดตามข้อมูลให้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับสำหรับการประชุมครม.เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องประเด็นสำคัญเกี่ยวกับนะสิทธิสวัสดิการเกี่ยวกับในเรื่องของของขวัญปีใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าหรือนะครับรายละเอียดใดเพิ่มเติมก็จะมาแบ่งปันอัปเดตกันอย่างนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่วงนี้นะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่อนข้างเยอะนะยังไงก็อย่าลืมดูแลแล้วก็ป้องกันสำหรับนะเกี่ยวกับการดูแลตัวเองนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ